ขาหน้าก็ใหญ่เนาะ
ดูขาหน้าครับโอ้โหอย่างใหญ่เลย สัดส่วนนี่ได้เลย
นี่ทำมาจากบินจากเครื่องอเมริกาเขาเรียก
ไม่น่าเชื่อครับ ว่าจะมีวัวงามขนาดนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นนะครับ นี่ครับเลิกงานครับวันนี้ ทางเจ้าของวัวเขานัดให้มาดูวัวครับ ชื่อไอหมูแดงครับผมที่เคยลง รีวิวไปรอบหนึ่งแล้วครับ อันนี้จะมาดูพัฒนาการของมันครับ จะเป็นภาค 2ครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูว่าเป็นยังไงบ้างเชิญรับชมมาเลยครับ โอ้โห
ไงล่ะสอนดิ
ไอหมูแดงใช่ไหมเนี่ย
เอ้ามันเป็นวันนั้นไม่เดียวเท่านี้นะสวน
โอ้ย น่าทักทายกันหน่อย
เอายัง
นี่ครับ น้องหมูแดงครับ
น้องหมูแดง
EP 2ครับ
EP 2อัปเดต
อายุ
พัฒนา
3 เดือนครึ่งครับตอนเนี้ย
ครับครึ่งลูกอัปเดตพัฒนาการของน้องหมูแดง
โอ้โหเอาใหม่ที่แม่พันธุ์อะไรนะ
แม่เป็นลูก SK433
แม่เป็นลูก SK433
ครับ
พ่อพันธุ์ล่ะ
พ่อเขา CY096
พ่อนี่เป็น CY096
ครับ พ่อพันธุ์น้ำขายน้ำเชื้ออันดับได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้
น้ำ พ่อพันธุ์ขายน้ำเชื้อได้อันดับหนึ่งของประเทศไทย
น้ำเชื้อดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้
อ๋อแล้วลูกนี่พันธุ์อะไร
พ่อเนี่ยเป็น ตัวเขาลูกเขาเนี่ยเป็นบรามันลูกผสม
อ๋อลูกนี่เป็นบรามันพันธุ์ผสม
ครับบรามันเลือดสูงแล้วเลือดสูงแล้วเลือดสูงแล้วครับเลือดสูง
ครับ ยอดเลย
เลือดสูงแล้ว แม่เขาเนี่ยจดแม่เขาจด F1 ได้เลยลูกเนี่ยจด F2 ได้เลย
อ๋อ
ถ้าแม่เป็นแม่
คือ
F1 ลูกก็ต้องเป็น F2
F2 F2 F1 นี่ต่างกันยังไงระดับใช่ไหม
ความเข้มข้นของสายเลือดความเข้มข้นของพันธุกรรม
อ๋อ ครับ
F1 ก็คือ F1 ก็เป็นแม่พันธุ์ตั้งต้น ถ้าไปถึง F ถึง F4 ก็คือเลือดร้อย
เลือดร้อยตอนนี้คือเป็นเลือด2อยู่ F2
F2 อยู่
F2 อยู่โอ้
ตัวนี้ตัวเขานี่เป็นตัวเขานี่จด F2 ได้แต่ต้องแม่ต้องไปจด
ครับ
F1 ก่อน
F1 ก่อนมีหลายเกรดเนาะ โอ้พัฒนาไปเรื่อย
เป็นไงฮะ ถูกใจไหมครับ
ๆรอ สวยจริงๆ
ถูกใจชาววัวไหมครับสุดๆตัวนี้
สวยจริงๆครับ
สุดๆ
ดูเสียงดูเสียงเพื่อนๆโอ้ดูเพื่อนๆดูมุมนี้ครับ
ปล่อยเดินปล่อยเดินปล่อยเดิน เอายัง เอายัง เอาหลายๆมุมเดี๋ยวจะบอกดูเอายัง
อายุ3 เดือนครึ่งครับตอนนี้
ขวนก็เรียกขวนอยู่มองนั่ง
เป็นไงครับเพื่อนๆ ถูกใจไหมครับ
มองนั่งเรานั่ง
สวยมากเลย
ขี่ทำไมเขาเรียกมองนั่งสนุกตัวนี้ดีกว่าตัวนี้การตัวนี้ตัวนี้ ถ้าตัวนู้นการตัวนี้ยาวกว่า ตัวนี้จะยาวกว่า
แต่ว่าเนื้อหนังกระดูกมันบ่ทันตัวนั้นมากกว่า
ราคา 110,000เจ้าของไม่ปล่อยครับ เพราะว่าถูกไป
ครับ ตัวนี้ได้หน่อย
ของผมกระดูกใหญ่กว่านี้ผมก็
แรก
โห
แล้วแต่ไงแล้วแต่บางตัวมันจะส่งไม่ส่งแล้วแต่เขาเรียกว่าเหมือนกับเล่นหวยนะถูกหวย แทงหวย
เออในเขาที่ตัดเป็นยังไงครับเนี่ย
เกือบจะหาย
เขาเรียกทำเขาทำเขา
โอ้
ทำเขา
ทำเขาจี้เขาจี้เขา
อีเขาเพื่ออะไรนะ
เพื่อให้มันสวย ไม่ให้เขามันงอกไง
เนื้อมีผมขึ้นด้วยนะ
ตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมนี่ก็ขวัญดีได้หนึ่งตัวนี้
โคนหางสุดยอด
ดูดิ
นะครับดูลักษณะยังไงบ้างครับเด่นๆอ่ะ
เอา
ผมจะได้ถ่ายให้ดู
เดี๋ยวจะบอกเนาะ ลักษณะเด่นวัวตัวนี้เดี๋ยวจะบอกเอายัง
อ่ะเอาเลยครับ
โอ้ยาวด้วยนะ
ลักษณะเด่นของวัวตัวนี้
แต่ยังไม่เต็มยังไม่อ้วน
เม็ดสี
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 แต่ยาว
กระดูก
กระดูก
เนื้อหนัง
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 มันกินอะไรวะ
ลำตัว
ลำตัว
ดูโคนหางครับดูโคนหาง
อ่ะโคนหางเป็นยังไงครับโคนหางสวยใช่ไหม
โคนหางใหญ่มาก
2 เดือนเนี่ย
โคนหางนี่โคนหางแย้เขาเรียกโคนหางแย้คนสมัยก่อนเขาเรียกว่าโคนหางแย้
โคนหางแยะโอ้
เห็นไหมฝ่ามือเลยเนี่ยขนาดวัวเล็กเนี่ยวัว3 เดือนเนี่ยฝ่ามือเต็มเลย
ตูดเป็นยังไงตูดลองดูไหม
นี่ไงเขาเรียกว่าเห็นไหมหางดีหางดีหางใหญ่มาก
ตูดสวย อืม
สีดี วัวตัวนี้อยู่ที่เม็ดสีเม็ดสีและกระดูก
อืม
กระทู้ขาดีมากนี่ดูกระทู้ขาเขาเรียกกระทู้ขา
เล็บสวย
ดูการยืนเล็บสวยมากวัวตัวนี้
โอ้
เล็บสวยเล็บสวย ดูการยืนเขา
อยากไปหาเขา
เอาเลยครับเอาเลยสวย เอ๊ะเนี่ยตัวเนี้ยสีไม่มาเนาะแม่มันจะสีดีกันเนาะน่าจะสีมามั่งเนาะ
อ่า อ้วนดีเลยตอน หนังมันย่น
นี่ครับเพื่อนโอ้โหดูครับดูสัดส่วน
แม่ก็หน้าตาดีเนาะพูดถึง แม่หน้าตาดีมาก
ดูขาครับดูขา
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่
ไม่ขี้ดีหรอ
มันมีตัวนี้มาทับมัน
เป็นยังไงครับ เพื่อนคอมเมนต์ได้เลยครับเป็นยังไง
มันมีตัวมาทับมัน
สวยไหมครับ โอ้โหดูหางหางหาง หางสะบัด
ว้าที่นี่มันว่าแม่ง2-3 หมื่นก็ดี
จะลากดินหรือมั้ง
มันเหลือ นะ
ดูเท้าครับดูเท้าเป็นยังไงบ้าง
กระทู้ขาดีมากเขาเรียกกระทู้ขาดูการยืนกระดูกดีมากกระดูกดีมากตัวนี้กระดูกดี
คอมเมนต์หน่อยเพื่อนๆ
ตัวนี้มันจะได้กระดูก 4 3
นั่นน่ะ
เนาะได้กระดูก4 3
3เลย
3เลยกระดูกแท้ๆกระดูก 4 3 เลย
โอ้ดูหางสะบัดสิหาง
กระดูกใหญ่ 3
กระดูกใหญ่4 3เลย ตัว3 เดือนครึ่งดู
ดูครับ
แล้วที่มาดูวันเล็ก
ดูท่ากินหญ้าสิครับ
แล้วมาดูที่เห็นครั้งแรกมาสักเดือน3 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์
เห็นที่แรกเลย
3 อาทิตย์ ยังนวลๆอยู่เลยไม่ได้แดงเนาะ
ยัง สีมันอยู่ใต้ท้อง
สีเข้า
ขาหน้าก็ใหญ่เลยเนาะ
ดูขาหน้าครับโอ้โหอย่างใหญ่เลย
ตัวนี้ข้อขามันยาว
ข้อมันยาว
สัดส่วนนี่ได้เลยเนี่ย
เหมือนพวกลูกร้อย
นี่ถ้ามาจากบินจากเครื่องอเมริกาต้องเชื่อเลย เนาะ
ไม่น่าเชื่อครับ
ถ้านี่ก็400,000
บอกว่าลูกร้อยก็
5-6 แสน
ว่า
ลูกร้อย
เชื่อ
จะมีวัวงามขนาดนี้
5-6 แสน เอาไปตีดูถ้าไปนั่นไปทำเอกสารใส่ไหม
ตีกา
ทำเพชรใบเพชรใส่ไหมจบเลย
ไม่ได้กินอาหารไม่ได้กินหัวอาหาร
4-5 แสนเขาก็เชื่อ
เหมือนกับวัวเขาขุนน่ะ
เอาเงินแสนซะ แล้วผมดูว่าพี่สาวใหม่ มันไม่ยาก
ดูเท้าครับดูเท้าเพื่อนๆดูลำตัวดูลำตัว
มันจะ เอาเองไงเองไม่เอา
เป็นของเจ้าของไปแต่โดนแล้ว
เป็นยังไงครับ
ไปก็โดนจะขายใครไปก็โดน
ดูสีสิครับสี
ขายเดียวมันบอก
โอ้ดูหางครับหางโอ้
ปวดช่วงหาง
ยอดเลยอ่ะให้เพื่อนๆดู
แล้วยืนของเรางามแต่ว่าต้องแต่ง
นี่ครับถ่ายทุกสัดส่วนเลยครับ
มันเป็นวัว
ดูเอาเพื่อนๆดูเอา
ตัวน้อยผมกันลูกที่ว่าทั้งบ้านเนี่ยตัวโตมา
คอมเมนต์เลยครับ
ไม่ขาย ขายแล้วขายผม
ทำไมไม่ขาย
จะขาย ก็ต้องเก็บไว้ เอาไว้ก่อน ด้วย520ก็จะจับสิ้นเดือนนี้แหละ520
อายุ3 เดือนครึ่งครับ
520 นี่สีไม่ต้องห่วงเลยพี่น้องเลย
อ๋อมันลึกนะเนาะวัวหน่อยๆลึก
โอ้ นี่
ลึก วัวลึก
มาดูพัฒนาการครับ สมบูรณ์กว่าเดิม สวยมากเลย
แม่วันนั้นตะวันนี้มัน
ถ้ามาถ่ายตอนมันเกิดนี่เนาะตอนสีมันออก
เพื่อนครับ
เขาเรียกวัวคนสมัยโบราณเขาเรียกวัวหางแย้
วัวหางแย้
วัวหางแย้โคนหางใหญ่ไหม
โอ้ดูตูดเพื่อนๆตูดเต็ม
ดูเนี่ยเต็มฝ่ามือเลยไหมเนี่ย
ยอดเลย
ต้องลงทะเบียนแล้ว
วัว3 เดือนครึ่ง
วัวเล็กเนาะเท่าฝ่ามือเนาะ มันเท่าวัวใหญ่เนี่ยหาง
เอ้าไม่เหลือแล้วไม่แห่โคนหางนี่วัวตัวนี้โคนหางคักนะ
ดู เป็นไงเพื่อนๆตูดเป็นไงตูดกระหาง
เขาเป็นสาวเนี่ย
ไม่ขนาดตัวผู้ที่มันน่ะ
เพศเมียครับ
สองเนี่ยสองฝ่ามือนี่เลย
อายุ3 เดือนครึ่ง
ลูกไอ้ฮุตันน่ะ
ให้ชื่อน้องหมูแดงครับ
หมูแดงหมูแดง ดู
โอ้เห็นไหมครับเพื่อนอ้อนแม่ครับอ้อนแม่ ยังไม่หย่านมนะครับเนี่ย
จานน้องพี่จำ
กินนมแม่อยู่เลย
นี่ รูปตัวนู้นสวยสวยมีรูปหนึ่งสวยสวย
อายุ 3 เดือนครึ่ง
รูปนั่นแหละรูปนั่นแหละ รูปนั่นแหละบอลกินยาน่ะรูปนั่นน่ะรูปนิ่งสวย
น้องหมูแดงครับ สวยจริงๆ
กระดูกไม่เท่าแม่เลยเนื้อ3 เดือนครึ่งกระดูกได้ดูข้อเท่าแม่
นี่คือแม่เห็นแม่ไหมครับแม่ นี่คือแม่ของน้องหมูแดง
ถ้าเป็นตัวผู้ที่ได้ตาเนาะ ถ้าเป็นตัวผู้เนาะถ้าเห็นตอนนี้เนาะ
โอ้
ดูเป็นตัวเมียดูเป็นตัวเมียถ้าเป็นตัวผู้ก็ได้ตา
อ่อนแม่อ่อนแม่
ที่มันเละเป็นตัวผู้
แม่มันแม่มันลึก
แม่มันขายให้ปลาเป็น30,000เดือนน้อยๆ
เห็นยัง
ครับเพื่อนๆจะมืดแล้วครับ6 โมงกว่าแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ